สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวนะครับสำหรับโครงการม33เรารักกันนะครับวันนี้ก็จะมาแจ้ง2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือนะครับวันนี้วันที่29มีนาคมนะครับเงินงวดที่2ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรา มีเงินเข้ามาแล้วนะครับงวดที่2นะครับอีก 1,000 บาทนะครับ ส่วนเรื่องที่2ที่จะมาแจ้งก็คือคนที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่า ระหว่างนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่องแรกก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเนาะวันนี้วันที่29มีนาคมเงินงวดที่2เข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ไปแล้วก็ ไม่มีปัญหาเนาะสามารถดูยอดเงินได้ในแอปเป๋าตังเลยเข้าไปดูก็จะรู้ว่ามีเงินเข้ามีเงินออกหรือว่าเงินเหลือเท่าไหร่เนาะแต่สำหรับคนที่ยังเข้าไม่ได้ก็สามารถเข้าไปเช็คดูได้เหมือนกันนะครับว่าเงินของเราเข้าได้หรือเปล่านะครับ โอเควิธีที่ทุกคนสามารถเช็คได้ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับม33เรารักกันจากนั้นเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับซึ่งตอนนี้จะมีแค่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ที่สามารถกดได้เพราะ2ปุ่มด้านล่างได้ปิดไปแล้วครับมันจบไปแล้วเพราะว่าเขาให้เราทบทวนสิทธิ์ถึงแค่เมื่อวานนะครับถึงแค่วันที่28มีนาวันนี้วันที่29ก็จบแล้วนะครับ โอเคเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นข้อมูลว่าอย่างนี้นะครับขึ้นเหมือนของผมเนี่ยก็จะแจ้งมาเลยนะครับว่าสิทธิ์ของเราเป็นยังไงบ้าง ก็คือหัวข้อด้านบนนะครับว่าเราได้รับสิทธิ์ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าใช้งานผ่านบัตรประชาชนเขาจะแจ้งด้านบนเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะอย่างของผมเนี่ยเขาจะเขียนว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับวงเงิน สิทธิ์ม33เรารักกันตลอดระยะเวลาโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกๆวันจันทร์นะครับขึ้นแบบนี้คือคนที่ใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะครับส่วนถ้าใครใช้งานผ่านบัตรประชาชนก็จะบอกว่าใช้งานผ่านบัตรประชาชนโอเคเนาะส่วนนี้ส่วนด้านล่างนะครับมันจะเป็นข้อมูลนะว่าเงินเราเข้าหรือยังนะครับท่านผู้ชมดูตามนะเนี่ยเงินงวดแรกเข้าวันที่22สถานะก็บอกว่าได้รับแล้ว งวดที่2ก็คือวันนี้วันที่29นะครับ 1,000 บาทสถานะก็จะขึ้นว่าได้รับแล้วส่วนอีก2งวดที่เงินจะเข้า แต่ตอนนี้มันยังไม่เข้าเขาก็จะขีดละไว้นะครับโอเคอันนี้ก็เข้ามาเช็คได้ตลอดเลยนะครับทั้งคนที่เข้าแอปเป๋าตังได้แล้วหรือว่ายังเข้าแอปเป๋าตังไม่ได้ ก็เข้ามาตรวจสอบตรงนี้ได้โอเคเนาะ อ่ะเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้ว ถ้าใครเข้าแอปเป๋าตังได้เราก็เข้าไป confirm ดูอีกทีก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปแอปเป๋าตังนะ อันนี้ยังเป็นขั้นตอนการเช็ควงเงินอยู่นะ เราก็กดเข้าไปที่ม33เรารักกันครับกดเข้าไป ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเงินบวกเพิ่มมาจากเมื่อวานนะครับ ก็คือบวกมาอีก 1,000 บาทของผมเพิ่งใช้ไป10 บาทเอง2งวดใช้ไป10 บาทก็เหลือ 1,990 ก็ถูกต้องแล้วนะครับโอเคอันนี้สำหรับการเช็คสิทธิ์เนาะ ทีนี้เรื่องที่ 2 ที่ผมจะมาแจ้งนะครับก็คือคนที่ตรวจสอบสิทธิ์เมื่อวันที่ 15 นะครับตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่พบบัตรประชาชนแล้วก็ทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ไปเนาะ แล้วจากการยื่นวันนั้นบางคนอาจจะเข้าไปเช็คอีกก็จะบอกก็จะมีสถานะขึ้นว่ารอตรวจสอบประมาณ 10 วันอ่ะขึ้นข้อความประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมเอาภาพมาให้ดูขึ้นข้อความว่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องรอนะครับต้องรอถึงวันที่ 5 เมษายนนะครับถึงจะสามารถเข้าไปตรวจสอบแล้วก็จะได้รู้นะครับว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับในวันที่ 5 เมษายนเราจะรู้แน่นอน ส่วนถ้าใครผ่านก็ทำ step ต่อไปครับ step ต่อไปถ้าใครมี แอปเป๋าตังมีบัญชี G-Wallet อยู่แล้วจากโครงการคนละครึ่งหรือว่าโครงการ เราเที่ยวด้วยกันท่านผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปยืนยันสิทธิ์ได้เลย ส่วนถ้าใครยังไม่มี ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์พวกนี้ท่านผู้ชมก็ต้องทำการยืนยันตัวใหม่ครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะทั้ง2อย่างเลยทั้งการที่มี บัญชี G-Wallet อยู่แล้วและคนที่ไม่มีบัญชี G-Wallet นะครับในวันที่5เนี่ยถ้าตรวจสอบสิทธิ์ขึ้นว่าผ่านเนี่ยก็ทำตาม2อย่างได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยไปได้เงินในวันที่ 12 เมษายนงวดเดียวเลยนะครับเข้าวันนั้น 4,000 บาทนะครับ วันที่ 12 ก็จะมีเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังของเรา 4,000 บาทเลยแต่ท่านผู้ชมสามารถเก็บไว้ใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ ข้อมูลที่ผมจะมาแจ้ง 2 เรื่องก็จบแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครอยากติดตามผลงานกับผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะส่วนถ้าใครยังสงสัยอยู่คอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ